ลูกค้ามีทั้งหมด4เลเวลพวกเรารู้หรือเปล่าว่าลูกค้าที่เรากำลังจะสื่อสารอยู่เขาอยู่เลเวลไหน สวัสดีครับเต้อร่ามครับเริ่มต้นอยากให้เรากดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับไปเราไปลุยกันเลยการที่เราจะสื่อสารกับลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นการทำ content เพื่อสื่อสารออกไปหรือตอนที่เรากำลังพูดคุยกับลูกค้าเราอยู่นั้นเนี่ยสำคัญมากนะกับการที่เรารู้ว่าลูกค้าคนเนี้ยเขาอยู่เลเวลไหนใน4เลเวลนี้ลูกค้าประเภทที่1ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาซึ่งเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่รู้สึกครับว่าจำเป็นต้องซื้อสินค้ากับเราหรือบริการของเราเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาห่างไกลจากเรามากอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างตัวผมเองนะครับก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงดีมากๆเลยนะแต่ผมมีโอกาสได้ไปเห็น content อันนึงครับที่เขาให้ตัวเราเนี่ยได้เช็คสุขภาพตัวเองเกี่ยวกับข้อมือครับว่าข้อมือของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างปกติดีอยู่ไหมแล้วผมก็ลองทำตามดูครับคือผมไม่เคยคิดว่าตัวผมเป็นปัญหาเลยนะแต่พอผมลองทำตามปั๊บนะครับโอ้โหเจ็บแป๊บเลยเจ็บมากผมตกใจเลยนะว่าเฮ้ยเราเป็นเหรอผมเนี่ยคือกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกคือผมคิดว่าผมไม่มีปัญหากับเรื่องของสุขภาพเรื่องของข้อมือเลยแต่พอผมเจอ content การสื่อสารว่าเอ้ยผมลองเช็คตัวเองดูก่อนสิผมลองทำแบบนี้ด้วยตัวเองได้นะแล้วมีอาการหรือเปล่ากลายเป็นว่าเอ้าผมเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหานี่นาตรงนี้นะครับเราต้องไปดูนะว่าในสินค้าของเราหรือการบริการของเราเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องอะไรแล้วเรามีวิธีให้ลูกค้าต่อให้เขาเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับเขาห่างไกลเหลือเกินเลยแต่เขาได้เช็คหรือสำรวจตัวเองเฮ้ยแล้วเจอว่าเป็นปัญหาที่สินค้าหรือบริการของเรามันไปช่วยได้ตรงนั้นแหละครับมันจะเป็นการที่จากเขาเนี่ยมีความคิดตัวเองนะว่าไม่มีทางจะเป็นลูกค้าเราเลยเริ่มตระหนักเริ่มเห็นว่าเอ้ามีปัญหานี่นาเริ่มมาสนใจสินค้าของเราซึ่งอันนี้คือลูกค้ากลุ่มที่1นะซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะครับเขาไม่คิดว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้แต่เราต้องมี content หรือการสื่อสารให้เขาได้สำรวจตัวเองหรือไม่รู้แหละให้เขารู้ตัวแหละว่าเขาเป็นปัญหานะแล้วก็เข้ามาหาเราลองดูนะครับ ลูกค้ากลุ่มที่2ก็คือเจ้าตัวเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองมีปัญหาแต่ยังไม่รู้วิธีแก้กำลังมองหาวิธีแก้อยู่ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีเยอะมากๆนะอย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เรื่องของด้านรูปร่างหรือความอ้วนเนาะซึ่งมีหลายคนที่รู้ตัวว่าตัวเองอ้วนละรู้ตัวว่าตัวเองหุ่นเริ่มไม่ดีแล้วอยากจะหุ่นดีกว่านี้แล้วแต่ตอนนี้ มันมีวิธีเยอะเหลือเกินเลยแล้วเขาต้องเลือกอะไรดีเขาจะต้องใช้อะไรดีซึ่งอันนี้แหละเราก็ต้องมี content หรือการพูดคุยนะครับว่าเฮ้ยปัญหาของเขาเนี่ยวิธีการที่เรามีสินค้าที่เรามีบริการที่เรามีเนี่ยตอบโจทย์สุดๆคนอยากหุ่นดีแต่ไม่มีเวลาโอ้โหรู้ไหมว่าสินค้าของเราเนี่ยมันใช่เลยนะหรืออย่างตัวผมเองอะครับก็คือเจ็บข้อมือเนาะพอเจ็บข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ไปหาเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันช่วยเรื่องข้อมือเราได้บ้างคือผมรู้แล้วผมมีปัญหาเรื่องข้อมือจริงป่ะแต่ผมไม่รู้ว่าแก้ยังไงดีแล้วพอ search อินเทอร์เน็ตโอ้โหมันมีหลายวิธีแก้มากผมก็สับสนว่าแล้วผมจะต้องเชื่ออันไหนอะไรเงี้ยฮะจนมาเจอ content หรือคนที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นเขาซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องพยายามคิดนะว่าคนที่เขารู้แล้วว่าเขาเป็นปัญหาเนี่ยแต่เขากำลังเลือกอยู่ว่าใช้อะไรดีซื้ออะไรดีเอาอะไรมาช่วยดีเนี่ยเราก็ต้องมี content หรือการพูดคุยหรือสื่อสารนะว่าเฮ้ยปัญหานี้เนี่ยสินค้าเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยบริการของเราเนี่ยมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเรื่องนี้เลยนะเราก็ต้องสื่อสารตรงนี้ออกไปด้วยนะครับนี่คือลูกค้ากลุ่มเลเวล2นะครับ และลูกค้ากลุ่มเลเวล3ก็คือกลุ่มที่รู้แล้วว่าตัวเองมีปัญหา รู้แล้วว่าวิธีแก้ที่ดีสำหรับเขาเนี่ยคืออะไรแต่กำลังเลือกอยู่ว่าซื้อที่ไหนดีซื้อกับใครดีซึ่งอันนี้แหละครับเราก็ต้องมี content หรือการสื่อสารในลักษณะที่ว่าคนที่รู้ปัญหาตัวเองแล้วคนที่รู้วิธีแก้แล้วว่าวิธีนี้แน่ๆเราก็ต้องมี content การสื่อสารว่าทำไมต้องเราทำไมต้องเราทำไมเราถึงน่าเชื่อถือทำไมเราถึงคุ้มที่สุดโหมีการการันตีมีรีวิวมีรางวัลมีการยอมรับมีผลลัพธ์มากมายหรือมีนวัตกรรมอะไรหลายๆอย่างมา support ซึ่งอันนี้เราก็ต้องโชว์ออกมานะครับว่าทำไมคนที่เขากำลังเลือกอยู่พิจารณาอยู่ว่าเอาคนไหนดีนะเอาเจ้าไหนดีนะเฮ้ยเรานี่แหละเราคือคำตอบสุดท้ายนะครับเนี่ยและลูกค้าเลเวล4กลุ่มนี้นะฮะบอกเลยว่าสำคัญมากก็คือกลุ่มลูกค้าที่ตัวเองมีปัญหาแล้วรู้วิธีแก้แล้วแล้วก็เคยมีโอกาสไปซื้อสินค้าหรือซื้อบริการจากที่อื่นมาแล้วลองแล้วแต่สุดท้ายล้มเหลวครับล้มเหลวผิดหวังไปแล้วหรือเซ็งไปแล้วซึ่งเราอะครับต้องเป็นหนึ่งคนที่บอกว่าเฮ้ยทุกครั้งที่ล้มเหลวมาจบที่เราโอ้โหเราเนี่ยมีการการันตีนะไม่ว่าจะผิดหวังที่ไหนมาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนเราก็ต้องสื่อสารนะครับให้กับคนเลเวล4มั่นใจอาจจะเป็นในเรื่องของมีรีวิวมากมายนะคนที่แบบล้มเหลวที่นั่นที่นี่มาแล้วแต่ก็มา happy ที่เราจบที่เราได้จริงทุกปัญหาจบที่เราหรืออาจจะมีโปรโมชั่นมีการันตีมีการประกันความพอใจเป็นหนึ่งใน offer เลยอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้คนที่เขาอาจจะเคยอกหักหรือผิดหวังมาแล้วเนี่ยเอาวะลองอีกสักครั้งหนึ่งกับเรานะจะเป็นไรไปซึ่งอันนี้บอกเลยก็สำคัญมากๆนะครับกับลูกค้าเลเวล4ซึ่ง เลเวลนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเขา get แล้วเข้าใจนะแล้วเขาเชื่อมั่นในเรานะโอกาสซื้อง่ายสุดโอกาสปิดการขายได้ง่ายนี่คือง่ายสุดนะแต่เราก็ต้องมีข้อมูลให้เขาได้ครบนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมข้อมูลให้ดีนะซึ่งนี่แหละครับคือลูกค้า4เลเวลไม่เหมือนกันนะเลเวล1คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นปัญหา2คือรู้ว่าเป็นปัญหาแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช้อะไรแก้ดี3คือรู้ว่าเป็นปัญหาแล้วก็รู้แล้วว่าต้องใช้อะไรแก้แต่ไม่รู้ซื้อที่ไหนดีซื้อกับใครดีและสุดท้ายครับกลุ่มที่4ก็คือลองมาหมดแล้วแล้วก็ผิดหวังมาแล้วอกหักมาแล้วนะแล้วทำไมต้องอีกสักครั้งหนึ่งกับเราล่ะนี่คือเลเวลทั้งหมด4เลเวลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราลองพิจารณาดูนะครับว่ารูปแบบการทำ content ของเราการนำเสนอของเราหรือมีลูกค้าทักมาแล้วเราพูดคุยเรามีรูปแบบคำถามในการเช็คเขาไหมว่าเขาอยู่เลเวลไหนแล้วเรามีชุดการสื่อสารชุดการให้ข้อมูลหรือชุดการให้โปรโมชั่นหรือการ offer ลูกค้าเนี่ยในแต่ละเลเวลยังไงบ้างเพราะถ้าเรานะครับใช้เครื่องมือได้ถูกจุดนะครับใช้อุปกรณ์นะได้ถูกคนนะการสื่อสารได้ถูกกับเลเวลของคนเนี่ยโอกาสที่เราจะปิดการขายหรือ say yes เนี่ยจากลูกค้าเนี่ยมันจะมากกว่าผมเชื่อว่าถ้าเราเอาไปปรับใช้นะครับเราจะมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยลองพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านของทุกคนเลยและถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับลองส่งให้เขาดูและถ้าประทับใจคลิปนี้ไม่อยากพลาดนะครับยังไงกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะคลิปนี้ครับผมเต้อร่ามสวัสดีครับ